พลังใบ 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 พลังใบพลังใบวัยรุ่นพลังใบวัยรุ่นพลังใบ ไม่อยากขับแรงมากนะ
อันนี้คือไม่แรงใช่ไหมครับ
นิ่มเลย
Nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. Oh, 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 oh. If you can't be right here, I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in.
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับเคนโตะรถบ้านกาญจนบุรีนะครับผมรถที่ดีและรถที่สวยที่สุดในกาญจนบุรีนะครับและก็ออกง่ายที่สุดในกาญจนบุรีนะครับจะหารถเครื่องใดมาที่ยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์นะครับรถมือสองคุณภาพสวยและสมราคาที่สุดในกาญจนบุรีนะครับผมวันนี้เราเอาเจ้า All New นะครับพอดีมานี่ครับผมดื่มชากาแฟแวะจิบน้ำชาแล้วก็ไอ้อย่างวะไล่อะไรเนี่ยการนาการการนาดาณการดาองุ่นนะตอนนี้องุ่นไม่มีครับผมเพราะไร่นี้เขายังกำลังปลูกอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับผมไล่ตามนี้เลยครับผม นะครับก็ได้โอกาสครับผมมานั่งกินชาเขียวแล้วก็อะไรวะห้องมึงอะไรไว้ตัว
ชาเย็น
อ๋อชาเย็นชาเย็นเย็นชาชาเย็นแต่ไม่เย็นชาอะไรเงี้ยเปล่า นะเลยนี่เลยครับผมเอาเจ้าตัวนี้มาด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูรับประกันว่ารถคันนี้สุดจริงครับใครที่หารถอยู่นะแล้วมือหนึ่งตอนนี้มันผลิตไม่ทันที่ประตูครับผมของ Isuzu นะครับรอ1 เดือน2 เดือน3 เดือนบางคนรอ 5-6 เดือนยังไม่ได้รถเลยครับแต่ผมมีคันนี้เลยสภาพป้ายแดงครับไม่ต้องไปออกมือหนึ่งคันนี้สุดจริงๆครับผมนี่เลย เฮ้ยเพื่อนหลบหน่อยได้ไหมครับผมขออนุญาตทำโฆษณาก่อนได้ไหมโหไม่ได้วะแม่งไม่ยอมขออนุญาตเชิญก่อนได้ไหมครับโอเคอยู่ร่วมกันนี่ครับผม Isuzu All New ครับตัว Z นะครับผม 1.9 นะครับปี 2016 ครับผมใหม่แค่ 40,000 กว่าโลครับเพื่อนๆนี่ดูมันความหล่อของมันเจ้าของเก่าแต่งไปเป็นแสนนี่เลยครับผมเริ่มจากนี้เลยฝากระโปรงอากานะคาร์บอนครับผมสวยๆกันเลยครับผมนี่พร้อมกันบินนะครับกันบินมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อนๆนี่ครับผมดูข้างหน้าดีไซน์มาเป็นไงครับกระจังหน้าครอเมียมครับผม ดูครับดู สวยเหลือค่าที่สุดครับผมนี่มาดูนี่ครับด้านนี้ครับผม Maxi E28 ครับผมงาน SPP ของแท้นะครับ นี่รัดยาง 24545 ข้างหน้านะครับข้างหลังเป็น 27540 แค่นั้นยังไม่พอใจวัยรุ่นใส่ทางดูครับยัดอะแดปเตอร์เข้าไปอีกครับให้มันทางออกมานะครับแล้วก็สวยงามเลยครับเพื่อนๆนะมาด้านข้างครับเลือบมาด้านข้างเย็ดเคเทเป็นบ้ากระจกคาบ square ครับผมนี่ เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวดูรอบตัวก่อนดูทรงก่อนทางร้านของเราจัดส่งเองด้วยนะครับด้านหลังนี้ครับผมเป็น27540ครับผมลาย AD08 ครับงาน SPP ครับผมรถเดิมๆสวยๆครับ เดิมทุกจุดนะรถคันนี้บอกได้เลยนะครับเพราะว่า 40,000 โลนะครับผม ดูครับ ดูครับ งดงามพระราม 8ดูของข้างนอกแล้วเราไปดูของข้างในกันดีกว่าเริ่มจากนี้เลย ปั๊บเขาให้ เทอร์โมมิเตอร์ครับผมวัดคนไข้ครับไม่ใช่ไอ้บไลไส้นี่มันตัวไอ้อะไรอะเขาเรียกว่าตัวดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติที่สามารถตั้งเวลาแล้วก็หน่วงเวลาได้นะครับผมเลขไมล์ให้ดูเลขไมล์แล้วจะตกใจครับรถคันนี้ครับปี 2016 นะโอ้โห สุดจริงครับนี่ครับ ดูเลขไมล์ 45,799 กิโลเพื่อนๆโอ้โหซื้อไปจอดอย่างเดียวครับเบาะครับดูเบาะครับผม เห็นไหมกล้องเห็นไหมครับ เบาะบายครับ คู่หน้าครับคู่นี้เท่าไหร่ 30,000 กว่าครับไปดูหลังเบาะเป็นยังไง ดูเย็ดเคดูครับคาร์บอนครับไหลตำหนิสวยแค่ไหนดูโอ้โห สุดยิ่งกว่าสุดอีกนะครับ นี่ครับผมวัดบูธก็มา คือ จบเลยบอกได้เลยว่าคันนี้นี่หล่อเลย ซูมเข้าไปดูข้างในสิไอ้หนูเป็นยังไงลองให้เขาดูสิ ข้างในว่ามันสวยงามขนาดไหนแล้วมันพร้อมขนาดไหนเบาะคู่นี้ก็ล่อเข้าไป 30,000 กว่าแล้วนะครับเบาะบายผ้าแดงนะครับพร้อมรางทุกอย่างติดตั้งมาเรียบร้อยหลังคาร์บอนนะครับ ดูครับลองดูครับมาเบาะไม่มีช้ำเลยอะเหมือนแบบ ไม่ค่อยได้ใช้อะครับเจ้าของมีรถไล่คันนะคือที่ผมตอนที่ผมไปซื้อนี่คือเขาส่วนมากจะจอดไว้คันนี้คือไม่ได้ใช้ครับ แฟนเขาทำมาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับ ลองเข้ามาดูครับภายในครับผมดูคอนโซลข้างในครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับผมด้านนี้ก็มีเป็นถุงลมนิรภัยนะครับส่วนด้านนี้ก็มีเป็นถุงลมนิรภัยนะครับดูเบาะคนนั่งแทบไม่มีคนนั่งเลยครับดูครับ ดูสรีระดูผ้าเบาะครับยังสวยสดงดงามครับถุงยังไม่ได้แกะเลยดูสิครับ ถุงม่านกันแดดนะครับนี่ครับผม พร้อมกล้อง Super Four นะครับผมนี่ ECU Shop นะครับโอ้โห ก็บอกแล้วว่ารถคันนี้ของดีเต็มลำต้องว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับผมเครื่องเล่นก็เป็น CD MP3 นะครับนี่ครับผม CD MP3 นะครับผมคันนี้คือเดิมมาจากโรงงานนะครับผม สวยสดหยดย้อยพระราม8นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ID Max 4ประตูคันนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ไอ้ยะ ยานอวกาศชัดๆสุดจริงๆครับผมนี่ครับผมฝั่งนี้นี่เคลียร์มาเรียบร้อยนะครับใส่เป็นกองเปลือยนะครับด้านฝั่งนี้นี่ครับ แล้วท่อนี่ดูท่อครับ เม้งซังครับผม ท่อเป็นของเม้งซังนะครับเดินหน้าเพลามานะครับผม ระบบเบรกเป็น ABS ครับผมนี่ระบบเบรกเป็น ABS นะครับ หม้อน้ำครับเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะครับผมพร้อมติดตั้งพัดลมไฟฟ้า นี่นะครับมีกระปุกน้ำพริกมาด้วยนะครับผมพกมาระหว่างทางเพื่อหิ้วบ้าไม่ใช่นะครับนี่มันเป็นตัวออยนะครับผมพูดไปเรื่อยไอ้ห่านะครับมาด้านนี้ครับผมมาเรื่อยๆนะครับเพจเดิมครับผมรถไม่เคยแกะเพจไม่เคยชนหน้านะครับผมสวยงามตลอดทั้งคันนะครับ นี่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ เลคูเลตเหรอระบบดักไอน้ำมันนะครับนี่เวลากดแล้วมีน็อตนะครับเป็นน็อตตาดามุดนะครับไม่ใช่นะครับผมช่วยระบบดักไอน้ำมันนะครับผมดูครับเครื่องยนต์เคลียร์มาโล่งๆนะครับสวยๆนะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผม remap พร้อม กล้องนะครับผม ดูรอบคันนะครับ โอ้โหล่อจริงๆนะครับบอกได้เลยเพื่อนๆคันนี้นะครับผม ใครได้ไปหาไปใช้นี่ครับจบ จบคือเติมน้ำมันอย่างเดียวเติมน้ำมันยังไงแอคสิครับดึงหน้าเลยทำหน้ารอเลยครับผม อย่างนี้เลยครับ อาจจะโดนตีนได้นะ <laughs> บอกไว้ก่อนครับไม่ใช่ครับผมกำลังหารถใหม่อยู่ยังไงก็ไม่ได้ครับช่วงนี้รถหายากครับเพราะว่าขาดตลาดนะครับมาดูที่เต็นท์ยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์ครับผมเจ้า All New ตัวนี้ครับปี 2016 ใหม่ 40,000 โล มันตั้งจากป้ายแดงตรงไหนและของแต่งดูครับเป็นแสนครับคุ้มโคตรคุ้มครับตัวนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นนะครับออกใหม่ 800,000 กว่าครับคันนี้ครับผมประหยัดตังค์ไปเท่าไหร่และเลขไมล์แค่นี้ครับ คุ้มยิ่งก็คุ้มอีกครับเพื่อนๆฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยนะครับค่าจัดค่าโอนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างฟรีหมดนะครับผมเราแถมให้หมดทุกอย่างนะครับคุณเอาเอกสารมายื่น ไม่เกิน2วันอนุมัติรับรถทันทีครับผมไม่มีอะไรแล้วแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินอีก1ปีเต็มๆครับผมสุดไหมล่ะครับที่ร้านผมยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก็ได้เจ้า All New คันนี้ไปแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมมีคลิปลงคลิปเครื่องเสียงแต่ตอนนี้มาที่นี่ลองเบิ้ลให้ฟังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะเควียง <laughs> หัวเหอะอาจจะแตกได้แต่งวดหน้าจะมารีวิวไม่ได้นะครับ ดู งามยดย้อยครับสวยจริงๆครับ4ประตู All New ปี 2016 นะครับ จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับผมดูครับ ข้างหลังใส่กล้องโลดมานะครับจัดส่งแอดนะครับ4นิ้วนะครับผมประมาณสักนี่ครับ4นิ้วซอดครับนี่ครับกำลังดีนะครับ แม็กก็เป็นงาน SPP ของแท้นะครับโช้คช่วงล่างครับของซันโช4ต้นนะครับ ปรับได้9ระดับนะครับคุณคิดว่าเจ้าของเก่ามีตังค์ไหมล่ะ ใส่ซันโชปรับ9ระดับ คือทุกอย่างของแท้หมดเลยครับใส่ สุดๆจริงๆครับคันนี้ครับ4ประตูคันนี้นะครับค่างวดนะครับถ้าไม่ดาวเลยนะไม่ต้องดาวกันเลยนะคือว่ามาถึงก็คือ สัญญาผ่านปั๊บออกรถไปเลยอยู่ที่ 11,790 บาทครับผ่อนไปเลยคุณไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทหรือถ้าเครดิตดีจะจัดเกินแล้วเอาเงินกลับบ้าน 50,000 ขั้นต่ำไว้ที่หลังครับได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับตัวท็อปเลยนะครับ นี่ครับเจ้า All New คันนี้นะครับ เอาละยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาการรีวิวนี้ไปลงในช่อง YouTube นะครับฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยอยากได้ชุดโกโกวา นะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าว่าจะพากันไปที่ไหนนะครับวันนี้ผมเคนโตะสวัสดีครับผม